สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องเสปโต๊ะบอลเช้านะครับบอลทางเลือกครับบอลลีกรองบอลอาร์เจนบอลบราซิลบอลอเมริกาใต้ต้องเสปโต๊ะบอลเช้าบอลตามควายเท่านั้นนะครับกด Subscribe ติดตามไว้ได้เลยนะครับส่วนวันนี้ครับก็เน้นๆนะครับตัว3ทีมประจำวัน ที่ศุกร์ที่2พฤษภาคมนะครับวันนี้ก็มีทั้งฟุตบอลบราซิลเซเรียเอเซเรียบีนะครับรวมถึงฟุตบอลอุรุกวัยนะครับวันนี้ก็จัดไป3คู่แต่ถ้า3คู่ไม่สะใจครับรวมถึงอยากร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลลุ้นรับของรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมฟรีๆก็อย่าลืมกดคลิกลิงก์เข้ามาตรงคอมเมนต์ด้านล่างที่ปักหมุดไว้นะครับดีแน่นอนนะฮะโอเคไม่เสียเวลาครับวันนี้เนี่ยไปที่ทางด้านเกมระหว่างซาเปาโลกับฟอร์ตาเลซ่าก่อนนะครับคู่นี้เป็นบราซิลเซเรียเอลีกสูงสุดนะครับเตะกัน 7:30 7 โมงเช้านะครับก็ ถ้าว่ากันตามตารางคะแนนเนี่ย ทางด้านซาเปาโลเนี่ยปัจจุบันอยู่ในอันดับที่10นะครับมี8แต้มจาก6นัดส่วนฟอร์ตาเลซ่าอันดับ15ครับมี6แต้มจาก6นัดเพราะนั้นซาเปาโลก็ดูดีกว่านิดหน่อยนะครับแต่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ย5เกมซาเปาโลหนักทางเสมอนะครับเสมอถึง4มีชนะเกมเดียวคือชนะทางซานโตสแค่ 2-1 นัดที่แล้วนี่ก็เสมอเชียร่า 1-1 นะครับ ส่วนฟอร์ตาเลซ่านะครับเสมอ3แล้วก็แพ้2ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับนัดที่แล้วเนี่ยเสมอเลซิเฟ่นะครับ 0-0 มีแพ้พาเมลัสทีมยักษ์ใหญ่ 1-2 แล้วก็มีแพ้กับวิกตอเรีย 1-2 เพราะนั้นก็ฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยซาเปาโลดีกว่านะครับอย่างไรก็ตามครับ head to head คู่นี้เนี่ยเจอกันมาช่วงหลัง5ครั้งนะครับฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยค่อนข้างถูกโฉลกในการเจอซาเปาโลและชนะได้ถึง4ครั้งนะครับเสมอครั้งเดียว5ครั้งหลังสุดไม่เคยแพ้ซาเปาโลเลยนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแพ้ทางดังนั้นวันนี้เนี่ย ซาเปาโลก็ไม่ได้ฟอร์มดีด้วยนะครับแล้วก็ความพร้อมก็ถือว่าซาเปาโลเนี่ยมีนักเตะเจ็บเยอะนะครับประกอบไปด้วยพวกโจนาธานกาเลลี่อดีตกองหน้าที่เคยเล่นในลาลิก้าเนี่ยก็ยังเจ็บนะครับดีอาร์สติดโทษแบนลูคัสมูล่าอดีตนักเตะสเปอร์นี่ก็เจ็บเข่าหรือกุสตาโวตัวเก่าก็ไม่พร้อมนะครับออสการ์อดีตดาวเตะเชลซีก็เจ็บ hamstring เพราะนั้นซาเปาโลเนี่ยเจ็บเกือบถึง10คนเลยนะครับส่วนทางด้านฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยเจ็บแค่3คนนะครับแล้วก็ไม่ใช่ตัวหลักดังนั้นสภาพทีมก็ฟอร์ตาเลซ่าพร้อมกว่า ส่วนเงื่อนไขวันนี้เนี่ยทางฝั่งซาเปาโลเหนือกว่า 0.75 ผมมองว่าโคตรแพงนะครับแล้วก็ซาเปาโลไม่ได้เป็นทีมที่ยิงใครขาดง่ายๆด้วยดังนั้นวันนี้เนี่ยให้เชียร์ที่ฟอร์ตาเลซ่าครับไม่แพ้ครับดีไม่ดีมีเซอร์ไพรส์ชนะเลยแล้วก็เชื่อว่าโอกาสจบเสมอเนี่ยเยอะคู่นี้ให้จบ 1-1 นะครับเชียร์ฟอร์ตาเลซ่าและสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่2นะครับไปดูที่เกมระหว่างทางด้าน เฟอร์โลเวเรียนะครับเจอกับกอริติบ้าครับในบราซิลซีเรียบีนะครับลีกรองเตะ 7:35 ซึ่งก็ ถ้าดูตามตารางคะแนนเนี่ยทางด้านเฟอร์โลเวเรียนะครับอยู่ในอันดับที่ 12 นะครับมี 6 แต้ม ส่วนทางด้านคอริติบ้าอยู่อันดับ 4 มี 10 แต้มนะครับตามตารางคะแนนคอริติบ้าดีกว่านะครับเฟอร์โลเวเลียเนี่ยเพิ่งขึ้นชั้นมาจากบราซิลเซเรียซีนะครับส่วนคอริติบ้าก็จมอยู่เซเรียบีมาหลายปีนะครับก็ ถ้าดูตามฟอร์มช่วงหลังอ่ะก็ต้องยอมรับว่าทางด้านฟอร์โลเวเลียมีชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมที่แล้วเนี่ยแพ้คียาบ้า 0-1 นะครับส่วนนัดที่ทำได้ดีก็มีเปิดบ้านชนะแอตเลติโกโกเนนเซ่ได้ 2-0 เพราะฉะนั้นจุดแข็งคือในบ้านนะครับสำหรับฟอร์โลเวเลียครับส่วนกอริติบ้าเนี่ย ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดที่แล้วเนี่ยชนะโอปาเรโอ 2-0 แล้วก็มีแพ้เลโม 0-1 เลโมนี่ก็เป็นทีมที่เพิ่งขึ้นชั้นมาจากบราซิลเซเรียซีเหมือนโฟโลเวเลียนะครับเพราะนั้นก็ดูแล้วต่างคนต่างเก่งในบ้านดังนั้นวันนี้เฟโรเวเลียผมว่าเล่นในบ้านน่าจะอย่างแย่ไม่แพ้นะครับฟอร์มหลังต้องยอมรับว่าโคริติบ้าดีกว่าก็จริงคู่นี้เช็ค head to head นะครับเจอกันมาวันนี้เป็นการวัดกันเป็นครั้งแรกนะครับตามความพร้อมก็ค่อนข้างสภาพทีมเนี่ย ไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับเฟโรเวเลียไม่มีทางด้านชูอาครับไม่มีเดนิลสันรวมถึงวิกเตอร์เบเรโตนะครับส่วนทางฝั่งคอริติบ้าครับไม่มีเดลาตอเร่นะครับไม่มีเอวาราโดไม่มีนิโคลัสคอเลกาก็ผู้เล่นเจ็บประมาณ 4-5 คนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงจัดพวกชุดที่เหลือลงสนามกันนะครับวันนี้ตามเงื่อนไขเขาให้เสมอเฟโรเวเลียครับผมมองว่าเฟโรเวเลียจะไม่แพ้นะครับแล้วก็น่าจะเบียดชนะได้เป็นทีมไซส์กลางๆเจอกันแบบนี้ก็น่าจะยิงกันไม่เยอะครับให้เชียร์ที่สกอร์ต่ำ และให้เชียร์เฟโรเวเลียครับให้ผมให้เบียดชนะ 1-0 นะครับส่วนคู่สุดท้ายครับไปดูบิ๊กแมตช์ในบอลอุรุกวัยครับดีเฟนเซอร์สปอร์ติ้งนะครับเจอกับทางด้านเพนรอลครับ คู่นี้นะ7:30นะครับ ซึ่งก็ถ้าดู background ทีมเนี่ยดีเฟนเซอร์สปอร์ติ้งเคยปลุกปั้นโฮเซ่มาเรียฮีมิเนสนะครับก่อนที่จะไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดส่วนทางฝั่งเปเนรอลนี่ก็ปั้นนักเตะดังเพียบครับอย่างล่าสุดเฟอร์นันโดเปยิสตีอดีตนักเตะแมนยูก็ปั้นที่นี่นะครับพวกเดโก้ฟอร์ลันนี่ก็ปั้นมาจากเปเนรอล ซึ่ง วันนี้เนี่ยก็ถ้าตามตารางคะแนนเนี่ยดีเฟนเซอร์อยู่ในอันดับที่3นะครับมี24แต้มส่วนเปเนรอลอันดับ7มี18แต้มเป็นปีที่ดีเฟนเซอร์ออกสตาร์ทได้ดีนะครับ อย่างไรตาม5เกมหลังสุดดีเฟนเซอร์มีชนะ3เสมอ1แพ้1ยังมีเกมที่แพ้ทางด้านโปเกโซคาบ้านเนี่ย 1-2 นะครับส่วนนัดที่แล้วเนี่ยชนะทางมอนเตวิเดโอซิตี้ 1-0 ด้านเปเนรอลนะครับชนะ3แล้วก็เสมอ1แพ้1 3นัดหลังสุดชนะรวดคือชนะวันเดอร์เลอร์ 2-1 ชนะมิลามา 4-2 แล้วก็ชนะดานูบิโอ 1-0 เพราะนั้นช่วงหลังเนี่ยเปเนรอลฟอร์มเริ่มกลับมานะครับฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยถือว่ายังสูสี head to head คู่นี้เนี่ย เปเนรอลดีกว่าเยอะเลยครับเป็นบอลแพ้ทาง5ครั้งหลังสุดเนี่ยเปเนรอลชนะรวดเลยนะครับ 2-0 1-0 2-0 2-1 แล้วก็ 2-1 เพราะนั้นจะมากจะน้อยเนี่ยเปเนรอลไม่เคยแพ้ดีเฟนเซอร์นะครับตามสถิติเหนือกว่า ด้านความพร้อมก็เป็นบิ๊กแมตช์ประจำลีกอุรุกวัยคงจัดเต็มลงทั้งคู่นะครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนดังนั้นตามเงื่อนไขเนี่ย เป็นทางด้านเปเนรอบุกมาเหนือกว่า 0.25 ผมมองว่ามีมุมบุกมาชนะเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเงื่อนไขเสมอหรือดีเฟนเซอร์เป็นต่อเนี่ยก็มีโอกาสที่เปเนรอจะแพ้ แต่วันนี้เนี่ยมาเยือนด้วยเงื่อนไขที่ดูดีกว่า อย่างแย่ๆเชื่อว่าไม่แพ้นะครับ แล้วก็น่าจะบุกมาชนะได้ คู่นี้น่าจะยิงกันเยอะครับ เพราะว่าทีมใหญ่เจอกันศักยภาพเกมรุกเนี่ยดีทั้งคู่ คู่นี้เชียร์สกอร์สูงครับ และเชียร์ที่เปเนรอครับ อย่างแย่ๆจะไม่แพ้แล้วก็น่าจะมีเบียดชนะได้ 2-1 นะครับ คู่นี้เชียร์เปเนรอลและสกอร์สูงนะครับเพราะฉะนั้น 3 คู่ครับบอลเช้าประจำวันนี้นะครับก็ย้ำอีกรอบฝากเซปาโตะบอลเช้าด้วยนะครับกด Subscribe แล้วก็ชวนเพื่อนกันมาเยอะๆนะครับใครเป็นคอบอลเช้านะฮะ ก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทำช่องกันต่อนะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยก็ฝากนะครับคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้นะครับมารับทีเด็ดแบบ VIP นะครับ3คู่วันนี้ครับจัดที่ซาเปาโลครับน่าจะชนะขออภัยจัดที่ฟอร์ตาเลซ่าครับน่าจะไม่แพ้ซาเปาโลนะครับคู่2นะครับให้เชียร์โฟโลเวเลียครับจากชนะคอริติบ้าได้นะครับให้ 1-0 แล้วสกอร์ต่ำคู่3นะครับเชียร์เปนารอลครับจากบุกชนะ 2-1 แล้วสกอร์สูงนะครับอันนี้คือ3คู่ประจำวันนี้นะครับแล้วก็ตัวชัวร์วันนี้ทีมเดียวเนี่ยให้จัดไปที่โฟโลเวเลียครับดูแล้วน่าจะชนะคอริติบ้าได้แบบเบียดๆนะครับ 1-0 เชียร์โฟโลเวเลียครับเพราะนั้นก็ฝากกันไปด้วยอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจผมและทีมงานได้นะครับแล้วก็อยากให้วิเคราะห์ลีกไหนคู่ไหนก็จัดมานะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ